ผมต้องบอกงี้นะครับว่าเม่าเนี่ยตอนนี้แทบจะรวยแต่เขือเลยนะครับเนื่องจากว่า ทางวาฬนะครับในEthereum นะครับวาฬ Ethereum ก็ควบคุมชิบะถึง 9% แล้วอะนะครับ แล้วมีอีกเปอร์เซ็นต์อื่นๆที่เป็นวาฬอ่ะ โอ้ต้องเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับมูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรา ได้อัปเดต วาฬ Ethereum นะครับ ผมต้องบอกงี้นะว่าวาฬ Ethereum ตอนนี้ ถ้าเอาวาฬ Ethereum อย่างเดียวที่มันถือชิบะเยอะที่สุดเนี่ย ครองไปทั้งหมดประมาณ 9% ละ แล้ววาฬอื่นๆนะครับ พวก Act the Doctor แล้วก็New Age อย่างเงี้ย เวเนซุเอลาอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีวาฬไหนอีกอะวาฬ ไอ ที่มันเปิดร้านอาหารต่างๆเนี่ย นะครับมีอยู่เยอะเลยอะนะครับรับชิบะ มีวาฬไอแถวอาร์เจนตินาอีกนะครับ ก็มีการรับไอ ชิบะนะครับเพื่อจะมา ใช้จ่ายนะครับคือผู้ชำระเนี่ยสามารถใช้จ่ายเนี่ยเกี่ยวกับพวกอสังหาในลาตินอเมริกาได้ ผมมีเยอะมากนะครับ ซึ่งผมต้องบอกงี้นะว่าเยอะนะครับแล้วข้อมูลที่อัปเดตมากที่สุดนะครับ ที่เร็วที่สุดนะครับที่ผมได้ตอนนี้ เมื่อประมาณกลางเดือนหรือต้นเดือนเนี่ยน่าจะประมาณ 70% วันมีการควบคุม อุปทานนะครับของเหรียญน่ะถึง 70% เลย เอาแค่วาฬที่ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับวาฬ Ethereum ถึง 9% แล้วเม่าจะเหลืออะไรนะครับรวยแต่เขือหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาละนะครับวันนี้เรามี เสื้อนะครับ อันนี้เป็น เสื้อที่มีการเผาเหรียญโดยวาฬตัวหนึ่งนะครับใน ชื่อว่าสตีเฟนนะครับสตีเวนก็เป็นคน เป็นดีเจอยู่ค่ายหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปในMerry Shiba Christmas Party นะครับก็เข้าไปได้นะครับตรงนั้นเขาบอกว่าเขาจะเผาเหรียญจากตั๋วงานอะไรนะเพิ่มเป็น2เท่าเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเผาเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะครับแต่เอาละนะครับเขาให้กระแสเผาตรงนี้เราก็ทำเสื้อนี้มานะครับ พร้อมกับหมาชิบะใส่หมวกนะครับมีรูปไฟนะครับบอกจะเผาให้ได้ 0.01 ดอลลาร์เลยผมก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่เอาละนะครับเพื่อความสนุกเราก็ ไปกาวด้วยกัน เอาแหละนะ เขาบอกตอนนี้นะครับ คนที่เข้ามาในวงการนะครับแล้วก็ถือเหรียญชิบะเนี่ยมีประมาณ 1,075,000 รายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้มีการอัปเดตนะว่ามีคนเข้ามาถึง 70,000 เลย ใน part หลังนะครับ part ตั้งแต่วันที่15จนถึงวันนี้ นะครับมีคนถือชิบะเพิ่มถึง 70,000 นะครับขนาดราคามันยังนิ่งนะครับคนยังถือนะครับ ไม่รู้จะถือไปเพื่ออะไรนะ แต่รู้ว่าเผื่อ ถือไว้เผื่อมันจะได้อะนะ เอาละนะครับจำนวนที่ผู้ถือครองประมาณ 1,000 Ethereum นะครับ 1,000 Ethereum คือถือ Ethereum ทั้งหมดประมาณ 1,000 นะครับ 1,000 เหรียญ นะ Ethereum แพงนะครับ แพงมากเลยแต่ถือเป็น 1,000 เหรียญอ่ะเข้ามาเก็บ Shiba Inu นะครับเกือบ 48,000 ล้านเหรียญละ ผู้ถือเหรียญ Shiba Inu นะครับรายแรกๆได้สร้างผลตอบแทนที่น่าประหลาดใจจากการลงทุนครั้งแรกของพวกเขานะครับ โดยได้ประมาณการนะครับมหาศาลจาก เหรียญนะครับมีมของสุนัขเนี่ยคือมีการถือเรื่อยๆข้อมูลตรงนี้มาจาก CoinGecko นะครับแล้วซึ่งเขาเชื่อว่าไอ้วาฬ Ethereum เนี่ยถือมาตั้งแต่ ชิบะยัง0-10 ตัวอยู่เลยนะครับเราอัปเดตข้อมูลตัวเลขตอนนี้นิดหน่อยนะครับวาฬ Ethereum ตัวนี้นะครับถือ Ethereum ทั้งหมด 1,000 Ethereum นะครับก็ได้เข้าเก็บชิบะตอนนี้มี จำนวนเหรียญเนี่ยประมาณ48ล้านล้านนะครับประมาณนั้นนะครับ48ล้านล้านนะครับ 98,038 นะครับ 767,872 ชิบะนะครับตัวนี้อุปทานหมุนเวียนเกือบ 9% ฉะนั้น มีการเก็บเพิ่มเรื่อยๆนะครับวาฬตัวนี้เก็บอย่างไม่หยุดไม่หย่อนถึงแม้ว่าราคาจะร่วงไปถึง 0.024 ตัวนะครับ28 ดอลลาร์ก็ยังเก็บไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับก็แทบเรียกได้ว่า เก็บกันเข้าไปนะครับแบบเม่าแบบรวยแต่เขือเลยนะครับ นะเม่ารวยแต่เขือจริงๆนะครับรวยแต่เขือจริงๆเพราะว่า เม่าออกกันหมดนะครับรวมถึงวาฬด้วยก็ขาดทุนนะ วาฬแทบขาดทุนเลยนะครับไม่ได้กำไรด้วยนะครับวาฬที่เป็น วาฬแบบลองๆนะครับก็สู้ราคาที่ มันเกิดขึ้นนะครับมีวาฬบางตัวก็ตัดขายกำไรกันแบบน่าเกลียดนะ เอาละนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสินทรัพย์นะครับใครจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของความโลภแล้วกันนะครับแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวระวัง เรื่องของการลงทุนของท่านให้ดีนะครับใครไม่มีเงินช้อนเยอะตอนนี้ ผมแนะนำเหรียญมีมตัวอื่นเนี่ยไปซื้อเผื่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เหรียญมีมตัวอื่นอ่ะมันก็ทำให้การลงทุนของท่านอาจจะเติบโตก็ได้นะครับเพราะมันกาวกันเยอะนะช่วงนี้นะครับเหรียญมีมตัวเหรียญต้นน้ำอย่างเงี้ยนะครับก็ลองไปเหรียญอื่นก่อนเดี๋ยวพอชิบะค่อยยังชั่วแล้วค่อยกลับมานะครับดีกว่าคุณค้างเอาไว้อะนะครับคุณมีเงินแค่หลักล้านมีเงินแค่5ล้านอย่างเงี้ยซื้อชิบะไปหมดนะครับค้างอยู่ในระบบบางทีคุณคัดลอสขาดทุนออกมาก่อนบ้างก็ได้นะไปลงทุนเหรียญอื่นก่อนเพราะจะทำให้คุณเนี่ย ค้างอยู่นานนะครับแบบดอชคอยอ่ะ บางคนไม่ยอมขายเลยนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วผลปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังไม่ขายถ้าเกิด คุณลงทุนกับ Dogecoin นะครับแล้วขาดทุนแค่ประมาณ ลงทุนหลักแสนขาดทุนสัก 20,000 คุณก็ ขาดทุนไปเถอะนะถ้าตอนนั้นนะเดือนตุลาคุณมาลงทุนชิบะนะครับคุณก็ได้กำไรคืนไปแล้วนะ แล้วตอนนี้คุณก็ถอนคุณก็ไปลงตัวอื่นอีกนะครับไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะครับหรือว่าคุณไม่ขายก็ไม่ขาดทุนตอนเนี้ย เรื่องนี้นะครับเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับไอเดียเนี้ยว่าไม่ขายไม่ขาดทุน ผมว่าคุณจะติดดอยนานมากเลยนะยังไงถ้าเกิดคุณเล่นเหรียญที่มีวาฬเข้าแล้วอ่ะ ยังไงคุณก็ติดดอยนะครับแล้วติดดอยแบบบ้าระห่ำด้วยนะครับยาวนานด้วยอ่ะผมบอกประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ จะบอกด้วยว่าวาฬเนี่ยกำลังเก็บเพิ่มเรื่อยๆนะครับฉะนั้น ก็ต้องระวังให้ดีนะครับวาฬมีการเก็บเพิ่มแล้วก็มีการเทขายนะครับตลอด นั้นคุณระวังกระเป๋าของคุณไว้ให้ละกันนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับไว้กับชิบะคุณก็ต้อง ศึกษามันให้ดีนะครับเราก็มั่นใจในการลงทุนของมันว่าจะเข้าตอนไหนจะออกตอนไหน นะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางเลยนะครับแต่ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลย นะครับเพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยฟรีและก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร นะครับรวมถึงเรามีกลุ่มชิบะด้วยอยากเข้ามาทักที่เพจ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับผมฝากโปรโมทเสื้อนะครับ เหลือแค่5ตัวเท่านั้น LL กับ XL เท่านั้นนะครับไซส์อื่นหมดแล้ว นะเอามาขายเป็น100ตัวนะครับเป็น100กว่าตัว ปรากฏว่าวันเดียวมีคนสั่งจองหมดเลยนะครับ ก็เหลือแค่5ตัวสุดท้ายนะครับนอกนั้นก็ จะเปิดเป็น pre-order เอา นะครับก็แล้วแต่คุณเลยนะ ว่าจะซื้อทันหรือไม่ทันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทักก็มาที่เพจแล้วกันนะครับแล้วก็เรามีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่น่าสนใจคือ SQADToken นะครับ เป็นเหรียญโปรเจกต์ของพวกทหารเขานะครับ เราก็มีพวกวิศวกรมาทำเหรียญต่างๆนะ คุณจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ได้นะครับ ผมแค่มาพูด เรื่องของสปอนเซอร์เท่านั้นเองนะครับ เหรียญนี้ดียังไงเป็นโปรเจกต์ต้นน้ำนะครับ ราคาเริ่มต้น 0.3 บาทนะครับ เพราะว่า อุปทานมันมีแค่ประมาณ 10 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ราคามันไปก็กระโดดไปเลยเท่านั้นแหละนะครับ งั้นโปรเจกต์นี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับ จะมีการเผาเหรียญทุก 7% 7% ก็จะทำให้ บริจาคนะครับ ทหารผ่านศึกในประเทศอังกฤษ ก็สามารถที่จะเข้ามาลงทุนเหรียญนี้ ลงทุนน้อยๆนะครับ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ เพราะว่าเหรียญมันเพิ่งเริ่มโปรเจกต์เท่านั้นเอง ถ้าเกิดคุณจะลงทุนในเหรียญพวกต้นน้ำอย่างเงี้ย แนะนำเลยว่าคุณลงทุนไปเถอะนะครับ ลงทุนน้อยๆของคุณเอาไว้นะครับ แล้วรักษาพอร์ตการลงทุนของคุณนะให้ดีนะครับ กระจายความเสี่ยงด้วยนะ อ่ะ ไม่ได้แนะนำการลงทุนมากนะครับ แต่มาสปอนเซอร์ให้นะครับ จะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็แล้วแต่คุณ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนนะครับ หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ